นำบัตรไปเพื่อน นำบัตรคอยของครูเลย เอามาได้น้อยพิมพ์มาเลย รมนักธุรกิจล่ะ พิมพ์นำบัตรไปน้อยนั่งเลยนั่งแจกเด็กในโรงเรียนแหละกูไปทุกวันเลยทุกเช้าทุกเย็นเลย ไอ้น้อยรัดพัดโด ไปนั่งหน้ารัดพัดเอ้ ไปซอยไม่รู้แลกข้าอ่อนกูนี่ จอบข้าอ่อนอ๋อกูไม่อะเมียตะกนหน้าขึ้นริ้วก็ไม่เปลือยข้าอ่อนมันก้าวไอ้แววนี่กูจอบนี่ ชอบแรกข้าอ่อนเออแรกข้าอ่อนไม่ปักไปติดโรงเรียน ไปในลาดว่าเจ้ามันลุยข้าอ่อนว่าตื้อว่าปุดกีมินกูแต่งตายห้อง เล่งอยู่ปรีดอยู่ปะนั้น มึงจอบจอบกวนจริงแกวกูได้เมียไม่ต้องช่วยหน้าขึ้นริ้วมูกอักก็ไม่ปลื้อแต่ว่าไอ้ข้าอ่อนก้าวนี่ คนใจกูไม่จอบ เวลาแรงนะจอบข้าอ่อนไม่ใช่จอบสักคน จอยเว้นเวลาเขาก็จริงแควกออกไป อ้าว เราแรงเปรตอยู่ปะนั้น กันมือมั่งมือไม่ตันเอาตีนแควกกันแรงเนี่ยจอบข้าอ่อนกูมากูไม่จอบกีดกู วันดีกูจับออกไอ้เม็ดอยู่ ได้ตังอยู่แต่มันฮะ ได้ค่าดวนเนี่ยหอมตาร้อยกูเนี่ย เปรตกันเปรตได้เปรตนั่นว่าบ้าน ปี้กูตือว่าคนค่าดวนถ้าเป็นแกงก็แกงจอมไม่ตอดพัก ตังแต่เนื้อจอมเลย ไม่กีดกู พอละตัวพอละเปรตว่าพาด จึงมึงไปนั่งหน้าดัดปัดทุกวันทุกวันว่าเจ้ากันว่าเย็นกันนั่งเจยพระนำบัตรไปแจกไปกูพิมพ์เรียบร้อยป๋าทองวังวิเศษ ป๋าทองวังวิเศษเออบริการแมคโคร รถดันรถไถรถเกลี่ยทุกชนิดอย่างคือกันมาไม่พิมพ์นกกูนี่ แกว่าไม่ใช่ว่าย่อแกโบ้โตมาย่อรถไล่กูเลวเลยโตมากูไปกุดดินไหน มึงว่าเปลือกกูไม่ว่างเลยติด ที่จริงไม่กูจะยั่งนี่ พิมพ์เรียบร้อยเบอร์โตเรียบร้อยนางแจกเด็กกูตั้มมาธุรกิจโดนางหน้าโรงเรียนนั้นกูนางเล่ตัวรับว่าหรอ ทำไมอ่ะ บอกแล้วไงถ้าไม่มีอะไรที่สำคัญนักไม่ต้องโทรมาหาเฮียเลย รำคาญเฮียอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย อะไรวะพวกนี้แมคโครติดเทือกมึงไม่มีโอกาสเอาออกไม่ได้เหรอ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคมีอะไรก็โทรบอกเฮียแค่นี้เรื่องกับคอยเรื่องแต่กูนะ ยำรื้อไรแบบทุกเรื่องตัวกูดู อ่าแน่ กูหนังแรงหรอกตีเจ็ดเจียวโบ้งแกกลู่โยน กลู่ว่าแก๊งจังเลยลุงตองงั้นแกแรงตัวจับไม่มดเบ็ดมดเบ็ดร้อยปลอกปลอกโอ้ ดึกไปได้ อ้าวโอ้ไม่ได้หนังแล้วแล้วกูแล ไม่รู้ใจ โย่ย่อแต่กูดัง ไปยัยกูนี่ติดตามเลยนึกนี่นึกนี่
เอ๊ะปู จับจับจนเอานัดรอน นัดรอนนอนไหม เกี่ยวเลยพวก
อ่าไม่ถามว่าคนไหนกับแต่ว่าเป็นนักร้องให้พ่อไปท่องครับ
บ้ามาได้นะกูเลย มามาปกติตัว ไหวเลย
ไม่ถามว่าคนไหนกับแต่ว่าเป็นนักร้องแต่ว่า ย้ายพ่อไปท่องครับ
เนี่ยผมนี่เป็นนักร้อง
อ๋อนักร้องถ้าเต้นไปรถเครื่องผมนะเต้นจะดังก็ไปเลย เพราะต่อไปนี้เต้นจะเป็นนักร้องที่มาแรงแซงต่างโกง หัวบงละ จมพลักเลือด เดือดปุดปุด ชุดจะเก่าเป้าตังโก
อย่าเล่นมันนั่นแล้วผมเจียวเจียวเจียว ลอยไล่ไหม ไปจนมาเนี่ย
ไปท่องกลับได้ครับได้ได้ แล้วนี่คุณนี่ไปลงตรงไหนครับ
ฮะ
ว่าคุณนี่ไปลงตรงไหน
แล้วตันกับรถอยู่พื้นไม่รู้ว่าผู้โดยสารลงไหน กับตำเป็ดนะ
ผมยังกันลาวนี่ ม่อนผมลาว
กับรถกี่ปีแล้วตัน
ห้าปีแล้วครับ
เห็นไม่โลเหลือนนะผู้โดยสารลงไหน
พอดีผมหยุดเสียปีหนึ่งกันแล้วครับ
หยุดไปนะ
ผมติดร่าง
ก็อะไรอ่ะ
ผมแต่งผู้โดยสารตายครับ
โยเจ้ยเจ้ยนักร้องอีกตายยัน
แลกกันแล้วนะผมยกไปมือ ผมเจียวเจียวเจียว
แลกให้ดีก็ไม่ทำไร
อันนี้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่พิมพ์ให้รางวัลไหนนั่งมา จำนวน สองร้อยบาทครับ พร้อมเครื่องดื่มขอบคุณมากครับ